รักใครก็รุ่งทำแบบนี้ค่ะ กลับมารักตัวเองก่อนนะคะ ตัวเราเองเป็นคนที่สำคัญที่สุดในเรื่องของความรัก รักตัวเองแล้วเราก็ จะสามารถเข้าใจและก็รักคนอื่นได้ตามที่เรา ตั้งใจอยากให้ตัวเองเป็นอะไร คนรักก็จะรักเราเหมือนกันอย่างที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เปิดใจให้กว้างเป็นทะเลเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดใจนะคะ ความรักที่จะเข้ามาก็จะเข้ามาไม่ได้ ถ้าเราปิดกั้นตัวเอง เราก็จะ มีความรู้สึกว่าเหมือนเราเสียโอกาสที่จะเจอคนรักค่ะ พอเรา เจอคนรักนะคะ เราก็จะมีความรู้สึกว่าคนนี้ใช่ หน้าตาดีนะ หล่อดีนะ ลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับเขา อย่าให้เขามาทักเราก่อนนะคะ เราทักก็เขาก่อนได้เลย เพราะว่าการที่เราปิดโอกาสไม่ให้คนอื่นมาทักเรานะคะ มันก็จะทำให้เรา เสียโอกาสไปโดยอาจจะเป็นคนรักที่แบบ สุดยอด ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเปิดโอกาสเปิด ใจเปิดกว้างให้คนอื่นได้เข้ามา หลังจากนั้นนะคะ อย่าลืมสื่อสารให้เข้าใจค่ะ ชวนเขาทำอะไรอยากได้ความสัมพันธ์แบบไหนบอกเขาไปตรงๆตรงไปตรงมา เขาจะมีความรู้สึกว่าคนนี้จริงใจและมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เป็นกันเองซึ่งกันและกันนะคะ ให้ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน พร้อมที่จะเดินคู่กันไปนะคะ แล้วหาเวลาอยู่ร่วมกันแล้วก็ศึกษากันให้เข้าใจทั้งภายนอกภายใน ให้เข้าใจประสานความสัมพันธ์ ให้ ไปกันได้ แล้วก็รู้สึกว่า นี่ใช่แล้ว ใช่คู่ของเราแล้วจริงๆนะคะ หลังจากนั้นค่อยตัดสินใจที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อไปนะคะ แรกๆก็อย่าเพิ่งนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในเขาเป็นยังไง ศึกษาเขานิดนึง ด้วยความเป็นห่วงจาก Dr.Darling นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ ขอให้เพื่อนเจอคนรัก ที่ชอบคนรักที่ใช่อย่างเร็วๆ กดหัวใจให้ Dr.Darling ด้วยนะคะ รักทุกคนค่ะ